แอดทำอะไรอยู่คะ
แอดนะคะกำลังอาจจะเตรียมเซ็ตน้องเข้าใหม่นะคะ มีตั้งแต่น้อง iPhone 7 Plus เลยนะคะ รุ่นแบบว่าคนสำหรับงบน้อยจนถึงน้อง iPhone 13 Pro Max สีเขียวนะคะ 13 Pro Max จะมีสีเขียวแล้วก็สีทองนะคะ ลูกค้า จะมาแจ้งรายละเอียดต่างๆนะคะ ว่าร้านเราอยู่ตรงไหนอะไรยังไง ร้านอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลเซกานะคะอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะจะเป็นน้อง iPhone 8 สีขาวนะคะ ลูกค้าสวยมากเด้อนี่นะตัวนี้นะคะก็จะเป็นน้อง iPhone 11 นะคะ ตัวนี้เป็นน้อง iPhone 11 Pro Max นะคะ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะคะ ไปเดี๋ยวจะมาแจ้งทีหลังดีกว่าเอางี้ อันนี้เป็น 11 Pro Max นะคะ ตัวนี้7 Plus 2 เครื่องเลยนะคะ ลูกค้า นี่สวยๆ อันนี้จะเป็น 12 Pro Max นะคะ ความจำจุกๆเลยนะจ๊ะ 256 GB เด้อ เป็นเครื่องศูนย์ไทยแท้มือ 2 หลุดจำนำนะคะ เป็นเครื่องเดิมๆ สวยๆ เลยนะจ๊ะลูกค้าเอาล่ะร้านเรานะคะ รับซื้อรับฝากรับเทิร์นแล้วก็รับซ่อมนะคะ เป็นแบบเปลี่ยนจอหรือว่าอาการต่างๆ ร้านเราก็รับนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากสอบถามเพิ่มเติมหรือว่ารุ่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะจ๊ะ บ๊ายบาย